อ้าวลงสีเหรอ คาดว่าไม่ถึง
กำลังใจสำเนียง ใช่ครับ
ตันหยงค้างแล้วเหรอ อ๋อ
ขึ้นรถป้าไปลงสีกัน
ไปเลย ขอโทษ อ้าววาร์ปวันนี้ได้ไงเนี่ย เอ้าอุ๊ย โอ้ยปิงขึ้น600-700เซิร์ฟน่าจะร่วง
เอา
79บอกด้วยนะเก็บมาให้หน่อย
เอาละที่เราได้คนเล่น79แล้ว
ใครยังไม่มี scope สี่มา scope สี่
ยังครับให้ตันหยงก่อน ไม่มีครับ
ครับ
มาเอาเนี่ยมาเอามาเอา
เฮ้ย เปลี่ยนปืนมาทำไมวะเนี่ย
อ๋อ
ตัวไหนอะเบอร์ไหนอะ โอ้เอามาต้องสองอัน
ไม่มีกระเป๋านะ
เจอไหม79
ได้แล้วครับอ๋อยังเจอแต่ด้ามปืนไม่เจอลูก
ลูกลูกเราเก็บมาหมดแล้วไง
อ๋อ เรานี่มีเจอด้ามมันเนี่ยอันเนี้ยแต่ไม่เจอลูก
หาอะไรอะ
เก็บกันคนยิงเราเนี่ย
ปืนอะไร
เอ้ที่นี่มันดีทุกอย่างยกเว้นมันไม่มีกระเป๋านะ
หาปืนอะไร ได้กระเป๋าฝ่ามาแล้วไง กระเป๋าสองอยู่ในโรงน่ะ เราเปลี่ยนกระเป๋าสองไว้
เนี่ย
เห็นปะในโรง
โรงใหญ่อะเหรอ
นี่อยู่นี่กระเป๋าสอง
โรง
โอ้
แช่
thank you สบายแล้วอันนี้เก็บกระสุนต่อ
ที่
หายไป ไหน
เอา มาเอง เล่นยิงทีไรตัวเองตายทุกที
ผมยิงตัวเองไม่ตายนะตัวอื่นก็ไม่ตายด้วยเล็งไม่เดิน
เออ มันโคตรยากเลย
แสดงว่าไปเล่นโหมดคนเดือดมาแน่เลยเนี่ยชอบปืนเนี่ย
เปล่า
แต่ดีนะ
ไม่ได้ชอบหรอกก็คือโดนบ่อยไง
โอ้นี่ นี่ก็ไปเล่นมานี่ก็ไปเล่นมา
โดนบ่อย
เล่นหมดแล้วนะไม่เห็นเล่นได้ไม่เห็นเป็นสักที
โดนบ่อย
ไม่สอง ดู
เก็บเสียง ขาดเก็บเสียงอย่างเดียว
เก็บเสียงเดินยังไม่เจอนะ
หาอะไรอะ
ออกแล้วนะ
ครับกำลังออกเหมือนกัน
บุญทำไมไปทางนู้นคนเดียวอะ
สมบัติ คนจะหมดแล้วเนี่ยดูดิยังไม่ได้ฆ่าสักตัว
ใครจะเอายาบอกผมนะมี8กล่อง
เอาไปไหนตั้งแปดสอง
เผื่อเพื่อนใช้
เอากระเป๋าสามมีแค่สี่กล่อง
เบอร์สี่อยู่ไกลจัง
เบอร์สองนี่ ไวจริง เมื่อกี้เธอไปไหนมาเราชวนเธอมาเล่นนะเธอไปไหน เบอร์สอง ตุน หายวะเนี่ย
11 ตัว 11 คน 6 คนตีละ3ไม่ก็4กับ2
7 คนดิ
7 คน3กับ4
เราสี่ เอาไอดอปมาจะเรียกไอดอปให้
ตรงเราไม่มีคน รถจี๊ป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดอกยังมีคนมาอีก
ไม่ได้เลย
อุ้ย
โดนชนเหรอ
หมวกแตก โดนโจรที่ไหนโดน น่าจะเป็นอะไรอะ โดนหูทีเดียวเลย
อ้าว
ป้อมแล้วขึ้นป้อมแล้ว
มีตัวแถว airdrop อ่ะ
อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายบุญ ซ้ายของ airdrop อะ อยู่ทางซ้าย airdrop อะป้อมทางซ้ายของ airdrop อะ ป้อมทางซ้ายป้อมทางซ้ายเอ้ยมันมาแล้ว
แตกหนึ่ง
ที่ airdrop มันเป็น snipe
มีอีกเหรอ
ใน airdrop มันเป็น snipe อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังมีตัวอยู่โลง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อือหือทำอะไร ถึง เพิ่งโอ้ ผมว่าจะเอา M79 ยิง
เดี๋ยวมันก็ตายหมอกถ้าเรายิงไป
เปลืองเปลืองกระสุน หมอกบีบ
ใช่
มันมีตัวฝั่ง
แล้วข้างหลัง
ข้างหลังก็ยิงมันอยู่นั่นน่ะ
มาที่เรา
ต้นไม้ต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ใกล้ๆเลย
เปลี่ยนลงเปลี่ยนลง
หัวหน้าหัวหน้าขึ้นไปตรงที่ศพผมหัวหน้า
อุ๊ย
อุ้ย
โดน
อยู่ไหน
ขึ้นไปเก็บบนศพผมข้างบนนั้นอ่ะ
ตรงไหน
มีครบหมดเลยขอสามอ่ะ ข้างบนเนี่ยหันมาข้างหลังเลย
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เอา
ขึ้นไม่ใช่เนี่ยตัวเคลลี่เนี่ยขึ้นไปเอาในเตียงตรงศพผมอ่ะ มีครบหมดนะ อะไรก็มีหมด ยาก็มี
พอก่อน เด็กตัวเดียว พี่เข้าวงก่อนพี่เข้าวงก่อน
ขึ้นไปเอาเลยครับ
โอ้ยวงสุดท้ายแล้วขึ้นไปเอาอะไร
ไม่ต้องขึ้นแล้วพี่ไปเลย
เสียงอะไรครบเลยนะ
วงสุดท้ายเรา
โอ้ย
นี่วงอยู่แถวเรา
เหลือตัวเดียวไปเลย
ความยาเอ็มเลย เจ็ดเอ็ม79เมื่อกี้
เหลือตัวเดียวเอง
ตัวเดียวมันอยู่ตรงขวามือตรงรถอ่ะเออตรงนั้นแหละ รถพังอ่ะ
มันขับรถมาแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ละ
นี่ไงบนรถยิงเลย
เอาแล้ว มันลงแล้วมันลงแล้ว
อยู่ตรงตู้อยู่ตรงตู้
ระเบิดเลยระเบิดโยนเลย
ฟาดหัวมันอะพี่
เก่งสุดยอด <laughs> โอ้ยเก่งเก่ง